วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน วันนี้เราก็จะฝึก ให้มีสติรู้แต่ละขณะให้ละเอียดมากขึ้นนะ โยมจะได้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโยมรู้แต่แต่ละขณะไหม สังเกตง่ายๆเวลาเดินเนี่ยนะ เดินผ่านอะไรต่างๆมัน มันรู้มันเห็น อะไรต่างๆมันมีความระลึกรู้ระลึกได้ ไอ้อย่างนี้เรียกว่ามีสติรู้แต่ละขณะ อีกคนหนึ่งเดิน ตะกี้ถามว่า เห็นอะไรบ้าง ก็เห็นแต่ ร้านค้า ตอบได้แค่นั้นนะ <laughs> เพราะนั้นโยมจะเห็นว่าชีวิตโยมจะเปลี่ยนนะ คือโยมเดินเดินเนี่ยแล้วโยมรู้แต่ละขณะเนี่ยนะ เดินปั๊บ รู้ว่าผ่านอะไรผ่านอะไรผ่านอะไร ซึ่งเมื่อก่อนไม่รู้เลย รู้แต่ร้านค้า